Did you know คุณรู้ไหม
โอ้ย เหนื่อยแต่สนุกมากค่ะท่านผู้ชมค่ะตีกอล์ฟแต่หน้ามันไม่ได้เกิดจากเหงื่อที่ ออกกำลังกายเพียงอย่างเดียวนะคะปกติดิฉันเป็นคนหน้ามันอยู่แล้วท่านผู้ชมค่ะคนเอเชียโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะหน้ามันมากกว่าสาวๆหรือว่าคนที่อยู่แถบตะวันตกนะคะเป็นเพราะอะไรวันนี้ Did you know คุณรู้หรือไม่มีคำตอบให้เรื่องของสาวๆหน้ามันฟังไว้เลยนะคะวันนี้รายงานสดจากสนามกอล์ฟค่ะ
Did you know คุณรู้ไหม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเตือน เพื่อเนื้อหาสาระสดใหม่ทุกวันนะคะ
Did you know คุณรู้หรือไม่
ทราบหรือไม่คะว่าคนไทยส่วนใหญ่มักจะมีหน้ามันกว่าชนชาติอื่น เหตุผลก็เป็นเพราะพันธุกรรมของเราที่วิวัฒน์ไปตามปัจจัยและสภาพแวดล้อมรอบตัวนั่นเอง คนไทยส่วนใหญ่มักจะมีรูขุมขนค่อนข้างใหญ่ ดังนั้นเราจึงมักพบคนที่มีผิวผสมและผิวมันจำนวนมาก ตรงกันข้ามกับคนในประเทศที่มีอุณหภูมิรอบตัวหนาวเย็นตลอดปี ซึ่งมักจะมีผิวแห้ง ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะบ้านเราเป็นเมืองร้อน รูขุมขนของคนไทยจึงจำเป็นที่ต้องปรับตัวให้ใหญ่ เพื่อให้สามารถระบายความร้อนได้ดี โดยการปล่อยไขมันและเหงื่อออกมา เพื่อที่จะทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งตึงนั่นเอง ปัญหาหน้ามันก่อให้เกิดผลเสียได้ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพผิว และบางครั้งก็อาจก่อให้เกิดความรำคาญขึ้นได้ แต่ก็มีวิธีป้องกันแล้วก็แก้ไขไม่ยากค่ะ ข้อแรกควรล้างหน้าอย่างสม่ำเสมอ โดยควรทำอย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อวัน เพื่อขจัดความมันส่วนเกิน แล้วก็เป็นการรักษาผิวให้สะอาดปราศจากสิ่งอุดตันไปด้วย ข้อ 2 เลือกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ไม่มีน้ำมันผสมอยู่ เพราะน้ำมันจะยิ่งทำให้หน้ามันเยิ้มมากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะขณะที่ต้องอยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิสูง 3. ใช้ครีมกันแดดเมื่ออยู่นอกบ้าน ครีมกันแดดมีส่วนช่วยทำให้หน้ามันน้อยลง นั่นก็เป็นเพราะว่าในครีมกันแดดมีการผสมสารบางชนิดที่ช่วยดูดซับน้ำมันบนใบหน้าได้ดีในระดับหนึ่ง ออกมาจากบ้านเลิกเล่นโซเชียลมีเดียบ้าง มายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายตีกอล์ฟกันก็สนุกนะคะ และทั้งหมดคือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้เอาอีกแถมอีกอย่างหนึ่งถ้าอยากจะ ไม่หน้ามันมากเนี่ยลดแอลกอฮอล์เพราะว่ามันจะไปขยายหลอดเลือดซึ่งส่งผลต่อผิวของเราได้ไปไม่เป็นเลยพี่ <laughs> ไปแล้วค่ะต้องไปหลุมไหนนะ
หลุมสองครับ
ลงหลุมเลยได้ปะ นี่มันเพิ่งหลุมเดียวเหรอตั้งแต่เช้าเนี่ย
ครับ
หน้ามันสองคนเลย สวัสดีค่ะเขาบังคับไปหลุมต่อไป ไปขำ